ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยัง
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับเอ้ย
ผู้ชมเบื่อแล้วกูว่า นะฮะวันนี้เราก็จะมา cast เกม ZONE4 ฮู้ฮู้ซึ่งเป็นเกมที่ มานานแล้วแหละแต่พวกเราก็เพิ่ง ไม่ใช่พวกเราดิผมก็เพิ่ง
แฮ่ ไม่ใช่พวกเราเราเล่นแล้ว
เข้ามาเล่นนะฮะ ก็เวล20แล้วก็ยังกากอยู่
เดี๋ยวนะ นุกอะนุกอะ
วันนี้เราจะมาไล่ทำ quest ให้เสร็จนะฮะ
นุกอะ นุกอะ
ไม่ต้องอนุเข้ามาล้อเดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงไปเลยสองคนนี่แหละ
เข้าเลยเหรอ
จริงๆไม่อยากไป hunting zone นะเนี่ยจะไปนี่ park
50ตัว
โอ้โหมาต่อยกันในนี้เหรอ
50ตัว
center เนี่ย เราจะมาโชว์กากฮะใช่ป่ะ ที่ฮิวก็ไม่มีเจริญให้มันได้อย่างนี้เถอะเจริญชัย
ของใครของใคร
ของข้า
เออ
เอามาจากเพื่อน <laughs> จากหมาบ้านหมาบ้านผมมันชื่อบูบูเราเล่น
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
โอ้โห
เอ้ยได้สติ๊กกี้ขี่แล้ว
แบบ เร็วมากอะ จูบกันซะ เสียงเกมดังป่าวะ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะถึงกันแล้ว
โอเคป่ะ
ถึงกันละ
ไม่รู้ว่าเสียงดังหรือเปล่า
เก็บตังค์อ่ะ
ดังวะสักนี้แหละโอเค
50ตัวนะ
ได้กี่ตัวแล้ววะ
ได้5ตัว6ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโชว์พาวเอ้ยมาทีมดีกว่าทีมเจาะล็อกเร็ว
โอ้ยไม่ทันเอาไว้
เอ็ดดี้ โอ้โห
เอามา
ปา ปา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 ก
จับผู้หญิงให้มาต่อยอะเวอร์ไปละ แหกตีเลยนะโอ้โหสุดยอด เมื่อกี้กระแทกทีแหกตีเลยใช่ไหม
โอ้โอ้
อย่าผวนฮะอย่าผวนมันจะติดเลททันที
อุ้ย
มันเพียงแต่แหกตีคำแรก
อะไรอะไรอะไรหมุนหมุนแน่
อุ้ย
อยาก
บอดี้สแลม
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีตัวใหม่มาแล้วเอ้ยตัวเก่าแล้วเอ้ยไอตัวระเบิด ลอง
แหน
นี่ตรงนี้กำลังต่อยกันอยู่เลย มันมาก
ไม่เอาตัวนี้เอาตัวผู้หญิง
แกก็ฆ่าไปดิมาสู้เป็นเพื่อนเท่านั้น โอ้โหไปเลย ทำอะไร แขกตัว ก็อย่าผวนอีกเช่นเคย เดี๋ยวโชว์พาวเลย
เฮ้ยเกินละเป้ย
บอดี้การ์ดหน้าเลี่ยมมาแล้ว
เฮ้ยช่วยตี้วิทย์หน่อยดิ
โอ ย แกก็มาตีพวกจะช่วยตีได้ไง
ตี
ดับเบิลแท็ก
ดิ
มาตีวิทมาตีเดี๋ยวโชว์พาวเดี๋ยวโชว์พาว พาวเดอร์โอ้โหไม่ทัน
<laughs>
เออลองไปรับบริการ โอ้
เฮ้ย
แกสไลด์หนอนไงวะหรือว่าเป็นเฉพาะสาย่
นี ไม่รู้ ดู
สายผมมันเกรียนอะจริงๆองบากอะองบากอะ
โชว์ภาพ ไป ให้คนละทีเท่านั้น
เดี๋ยวองบากให้ดูเดี๋ยวองบากให้ดู
ให้คนละทีเท่านั้น
โอ้
ถ้ามีปืนแล้วแล่นเลย
นะ
อะจุ
โหเอาปืนมาไล่ยิงกันล่ะ
เดี๋ยวเล่นซอมบี้ได้
ไม่มีบัตร
ถูกไหม เซ็งเลย
เกมนี้มันก็
เอ้ยลูกซองไม่แรง
เอ้ยเกมนี้มันเป็นเกมแนวอะไรวะมันไม่ใช่เกมเวล RPG แน่นอนหรือเปล่า มีเกม Continent of the Nine นะ เอ้ยจะบอก เดี๋ยวไม่น่าจะแคสนะเพราะว่ามันอาจจะแหลกหรือเปล่า แต่เล่นเกมนี้โคตรสนุกแต่ว่าเกมนี้ภาพไม่ค่อยสวย
เล่นธรรมดาก็แหลกแล้วเล่นธรรมดาก็แหลกแล้ว
อันนี้ไม่แหลกเลยถ่ายด้วย
อันนี้เราก็ไม่แหลก
ไรเดอร์คลิก ร้อย
โป๊ะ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 โลโลโป๊ะชึง
ที่ฮิวจะหมดแล้ว ได้กุญแจยังหรอ
โอ้หายมาแล้วเอ้ยไปตีวิทตีอะไรอยู่เอ้ยตีนี่ก็ได้ตีนี่ก็ได้เนี่ยตีได้หมดแหละ
บริการ ตับคอบริการ
มั นแน่ เอ้ยตีพวกไก่ตรงนี้ดีกว่า
ใครอะ
โอ้ไก่โอ้ไก่แล้วไก่แล้ว
ต่อยแน่เลย ต่อยแน่นอนอะ
เดี๋ยวไปตี assassin นะ
เย็ดแน่
อาจูอาจู เตะเตะมาทางนี้ดิ
ทางไหน
เนี่ย
อย่าเพิ่งต่อยไก่ก่อน
อ่านหนังสือก็ต้องทิ้งเสือเอือ
สองมา
ไม่มีทางจะ
รับรองคราวนี้ไม่เหลือรอด
เอา เอา
ค่ะ
ไป
วิทย์
อยาก
จู
เราเล่นเทควันโดได้เวล24แล้ว quest ยังไม่
ตายแล้วสองมันไม่มีนั่นแล้วข้าไม่ได้ซื้อที่ฮิวมา
ไปเลย โอ้ยาอ่อนดิวู้
สองมีที่ฮิวต้องเยอะ
70 อันเนี่ยนะ
จบเกม โอ้วันนี้มาโชว์ก่อนอ่อนเหรอ
<laughs> ไม่วันนี้ไม่ได้จะมา ทำ quest นะจะมา PVP ให้ดู
เฮ้ย ไปเลยเปล่า
ฟรีหนึ่ง
เฮ้ย คนเยอะดี
กินอะไร ห้องที่8ห้องที่8
เข้าไม่ได้
เต็มหรือยังยังไม่เต็ม
เข้าไม่ได้
เร็วห้องที่8ห้องที่8เร็ว
ห้องเต็มแล้วมันบอกห้องเต็มแล้วห้องที่3
นั่นก็ ห้องเต็มแล้วเหมือนกัน
ห้องที่3
ห้องเต็มแล้ว
เรื่องของคุณ
ห้องที่62 โอ้ไปไหนแล้ว62
สองได้ไหม
63
โอ้บรรลุ เฮ้ย6 2ได้6 2ได้
62 63ได้เหมือนกัน
งั้นไปต่อยคูณสองดีกว่า ไม่อยากต่อยกับคนเก่งเดี๋ยวเราแพ้ โอ้ยห้องนี้โหดดีว่ะ
โอ้ย นายอ่อนแพ้เหลา
แล้วแพ้แล้ว สองออกโอ้ยมันจะโหวตมึงอะกูไม่เห็นด้วย
ไอ้ยะชิชาเฮ้ย
กลับไปที่สอง กดแล้ว
ไม่เอา เราจะอยู่ฝั่งนี้
ผู้หญิงเด้อ
กดเถอะ
โอ้
กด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 
มา
เอาเอาเอาเจ็บนิ้ว
คนเทพอ่ะอ๋อสองอยู่คนละทีมกันแล้วว่ะ ช่างแม่งเฮ้อะ โชกะ โชกะ ไปบอยโกง โกงโกงโกง
เขาไม่ได้เรียกว่าบีบอย เฮ้ย อัดอากาศละ อัดอากาศแล้ว โอ้ยหลบไม่ได้ด้วย
โอ้ใครวะเนี่ยแกเก่งจัง
มามาแล้ว หมอน พี่หมอน เออ เฮ้ยกระแทก เจ็บ
สแลมโอ้โหโดนมันองบาก
เฮ้ย องบากใส่หัว
อะไรอะ
องบากใส่หัวเลยเฮ้ย
เกมกระโดดเตะ
เอา
เฮ้ย
ตึกตึก ตะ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 
อะไรวะเนี่ย
นะฮะ
แอะแอะแอะโชกากมาโชกาก ผมมาโชกากมัน เก็บ มง โหอะไรวะเก่งไปไหนวะ
เมื่อกี้
เก่งไปไหน
เฮ้ยโอ้ย
เก่งไปไหนกันวะพวกเนี้ย คิว
มา
มาดิ โอ้โหองบากอีกแล้ว
ปัด
บากก็นี้แหละปล่อยผู้หญิงแล้ว
ชอบใส่
โดน
ร้อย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 
อ่อนละอ่อนละ
พี่ต่อยยางก่อนเร็วต่อยยางก่อน
เฮ้ย แกเลย มาโชว์พาวเขาวันนี้มาโชว์พาว
แน่ใจ
แน่ใจ
เรามาชม นี่มันเป็นรีบอล
มาโชว์พาวมาโชว์พาวอย่างนี้แหละ ต่อยแน่นอน
คือต่อยแน่นอน ต่อยแน่นอน
ขอด้วยเฮ้ย
จ้าไอ้ยะชิชะเฮ้ย
ไอ้ยะชิยัง
ต่อยมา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 เต็มที่เลย
มันลดทั้งคู่เว้ยมันลดทั้งคู่
ไม่เข้าเราเถอะ
เออ
อะไร จับส
มาแล้ว
แลมครับ
พวกมาแล้ว
ดับเบิลคิวโหอ่อนวะเลียว โอ้ไม่ได้เรื่องเลยโอ้ยแปะแล้วแปะแล้ว เอ้ย
ต่ำมาก มาม่าต้มยำกุ้ง
เออ
สนับสนุนรายการโดยโกเด้นทอปนะครับสนับสนุนรายการนะฮะโกเด้นทอป
นี่ แล้วของเลเซอร์
บ้ายี่ห้อไม่เลเซอร์เว้ยฟรีของฟรี ของเลเซอร์ไม่ได้สนับสนุนเรา
ของที่ ของเราของออน
เอาใครขายคนครับ ใครเหมือนแล้วว่าสีฟ้าคนหนึ่ง
ตายอะ แปะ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 โจโจโจ
มา
โจ
จ้า ตายแล้ว มาใครจะต่อยใครจะเอาใครจะ ลอง ต่อยแน่นอนอ่ะ
ปล่อยแน่นอน เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวจะมาโชว์พาว
เฮ้ย โป๊ะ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 ชึ
เจ็บ ไม่แน่คลิปนี้ไม่มีเสียงเลยด้วยเพราะว่าเสียงเกมดังดัง เบาหน่อยดีกว่า
เออ
เบาละ เบาไม่ใช่เบาเบา ต่อยปุ๊บปุ๊บ
เริ่มรายการใหม่ดิอาจจะไม่ได้ยินก็ได้
เจ็บเจ็บ
เริ่มรายการใหม่เลย
นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาโชว์พาวกันแล้วโชว์พาว
อีอกบากเป็นไง เท่เลยเรา
เราจะมาเพิ่มเสียงเป็นระยะระยะนะฮะ
เท่เลยเรา
เพื่อให้ผู้ชมได้มีอรรถรสในการรับชมเพิ่มขึ้น
เหรอ
ตืบหลุมตืบ
เฮ้ยชิ
สปินสปิน
วเจ๊ไก่ทำต้น เฮ้ย
โอ้ยน็อก
มาเรียบร้อย วู
เดี๋ยว้โดนเดี๋ยวสองโดนเดี๋ยวสองโดน
ยิ่งกว่าลูกบาสหล่นใส่หัวยังมาตะแกะ
เฮ้ย เอ้ยเจ๊ตับเหรอเจ๊ตับเหรอเจ๊ตับ
รองเท้าบวก 6
เจ๊ตับ
รองเท้าบวก6 skill บวก 5
แล้วอะไรเราบวก3%แล้ว
เป็นไงเป็นไง ไอ้ยัง
เราจะมาโชว์ต่อยคนเทพ
เฮ้ย
ไม่โดนใครเลยโอ้ยช็อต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 
โอ้
ทำไมเราช็อตคนเดียววะ
คนที่พูด
ระเบิด
เฮ้ย
เจ๊ตับ ช่วยด้วย
เฮ้ยปักโอ้ย ใส่บีบอยนี่มันทำได้อะไรอย่างนี่
อีก10 นาทีสุดท้าย แพ้
ไอ้ยะชิชาเอ้ย มาสุดท้ายมาสุดท้ายมา
ดอก
มา อุ้ย
ได้ไหนวะ โหได้แก๊งคอน
เวลอะไรแล้วเวลอะไรแล้วเร็ว
21
เออเหมือนกัน21เหมือนกัน
ใครว่าเวล8มาตีกัน
โอ้เวล8 level up
อัพไปคนเดียวเฮ้ยเวล8เล่นต่อเปล่า
เดี๋ยวจะใส่ชุดเทนะ
ไปแล้วล็อกละ
ชุดเทชุดเท จะให้ใส่ชุดนี้หรือว่าใส่ชุดนี้ดี
สองหน้านั่นแกได้มาหรือว่าไงวะ
หน้าอันนี้ได้มาไม่มีขาย ใส่ชุดนี้ดีกว่า
มาต่อยแน่นอนนะโอ้ยมันจะใครไม่รู้แต่กูเห็นด้วย
โหวตโหวต
เย็นเด
เลยหมดเลยอะโหวตเลยอะ
โหด โอ้ หมูเห็นด้วยสองไม่เห็นด้วยสี่อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยดูไอ้ข้างหลังเร็วดิ
เออหน้าเหี้ยๆหน้าเตะจำไอ้ซูเปอร์แมนคนนั้นได้ป่ะ
เออซูเปอร์แมนหลังเทพอะ
โอ้ยเชี่ยแม่งเกือบชนะ เกือบนะหรือเกือบตายวะ เราจะมาแถมให้นะ จะกด S คือ โอ้ปากโอ้โห มาโชว์กากหรือว่าอะไรวะเนี่ย
อ้าวโยอยู่ฝั่งนั้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่
อยู่คนละมุมกันหรือฝั่งเดียวกัน
อยู่คนละฝั่งกันเลย คนละฝั่งกัน แต่อยู่คนละทีมแน่นอนน่ะ
ต่อยแน่นอนนะ โอ้โอ้
ต่อยแน่นอนน่ะ
เจ็บ
โอเค เดี๋ยวจะทำงานให้ปู่แป๊บหนึ่ง
โจมตีสอง
เป็นคอสก่อนแน่นอนน่ะ
ทำงานอะไรนะ โอ้จอร์ดอ๋อตอนนี้คุณสองเอ็นคอไปแล้วนะ โอเคเราก็มาเล่นกันแค่นี้ก่อนนายเกียบ เฮ้ยโอ้โดน โอ้ผมมีความรู้สึกว่า ผมต่อยไม่โดนใครเลย ต่อยแน่นอนนะ เทไปไหนครับเทจับ โดนไปแล้ว 5 รอบขึ้นมา เฮ้ยคุณสอง ต่อยคุณสอง ต่อยต่อยต่อยต้องสารทีมนะ ต่อยต่อยมันจะเกรียนไปไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าเกรียนไป โอ้ย เรียบร้อย คุณจะนิ่งไหมโอ้ไม่ต่อยเพื่อนละ ต่อยยางดีกว่ามันหาเพื่อ พอเฮ้ นะท่านผู้ชมที่รู้ๆนะ ใครจะ เล่น ZONE4 ทักกันได้นะ LGC นะ on นะ on บ่อย เฮ้ย อะไรวะ เออจ้ะ อัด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 คิวดิโอ้โหอะไรวะ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์โอ้โหโลก สปินดิสปิน โดนเหรอ แต่เลินใส่ อู้ระเบิด ใจอ้วนอ้วนขอบใจขอบใจ เรามีหน้าหัวเราะฮะ ยูต้องหัวเราะอ่ะ ขอบใจสองที่ให้กูมาต่อยแล้ว ขอบคุณนะเราจะฆ่าอีตายจริงๆ ต่อยแน่โอ้โหแม่งไม่โดนไงเลยอ่ะโอ้โหกำเบยกำเบย อีกำเบย จะโอ้ดอกดอก นี้มันน่าจะต้องจับเคาน์เตอร์อย่างเดียว สายได้เกียนเกียนผมพูดจริง อะไร ซ้าย คุณสองพอมาคุณสองพอมา โอเคคุณสองครับ โอ้ชิเป่ง
ครับ
อะไร error วะเนี่ย อย่าเพิ่ง
ลุกขึ้นมา
อะไร error ก็ไม่รู้